สวัสดีค่ะ สำหรับในบทนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงกระบวนการการยื่นขอรับรองพิจารณาจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์กันนะคะ ซึ่งอย่างที่ได้กล่าวในบทก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะว่าเราจะแบ่งประเภทของการพิจารณาตามความเสี่ยงของลักษณะของโครงการวิจัย โดยทั่วไปเราจะแบ่งประเภทของการพิจารณาออกเป็น สาม ระดับด้วยกันนะคะ ได้แก่ระดับแรกก็คือความเสี่ยงน้อยสุด เราเรียกการพิจารณา เราเรียกการพิจารณาโครงการประเภทนี้ว่า Exemption review ประเภทที่สอง คือประเภทที่ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงไม่มากเกินไปกว่าความเสี่ยงในชีวิตประจำวัน เราเรียกการพิจารณาโครงการประเภทนี้ว่า Expedited review หรือการพิจารณาแบบเร่งรัด และประเภทที่สาม คือประเภทที่มีความเสี่ยงสูงสุดนะคะ เป็นความเสี่ยงที่มากเกินกว่าความเสี่ยงในชีวิตประจำวัน เราเรียกประเภทการพิจารณาแบบนี้ว่า Full Board Review ทีนี้เราจะมาดูเกณฑ์การพิจารณาโครงการแต่ละประเภทนะคะว่า โครงการประเภทไหนบ้างที่อาจจะเข้าข่ายการพิจารณาแบบ Exemption review หรือการพิจารณาแบบยกเว้น หรือแบบเร่งรัดคือ Expedited review หรือแบบเต็มรูปแบบก็คือ Full Board Review นั่นเอง อันดับแรกเราก็จะมาดูเกณฑ์โครงการวิจัยแบบไหนนะคะ ที่อาจจะได้รับการพิจารณาแบบยกเว้นหรือ Exemption review เกณฑ์ข้อหนึ่งก็คืออาจจะเป็นโครงการประเภทด้านการศึกษา โดยต้องเป็นโครงการที่ดำเนินการในสถาบันการศึกษา ที่ได้รับรองมาตรฐาน เกี่ยวข้องกับกระบวนการการเรียนการสอนตามปกติ และงานวิจัยยุทธศาสตร์ใหม่ ทางการศึกษาตามนโยบายของสถาบัน เช่น การวิจัยการปรับวิธีการการเรียนการสอนที่ใช้กับนิสิตทั้งชั้นปี อาจจะเปรียบเทียบประสิทธิภาพของการเรียนการสอน หรือนำข้อมูลจากการประเมินหลักสูตรมาวิจัยเพื่อพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรต่อไป แต่ข้อควรระวังนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าการวิจัยทางการศึกษาจะได้รับการพิจารณาแบบยกเว้นทั้งหมด ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าโครงการวิจัยนั้นมีความเสี่ยงอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น หากเราต้องการทดสอบวิธีการเรียนการสอน สอง วิธี ในกลุ่มนิสิตเดียวกัน คล้ายๆกับการทำ clinical trial ก็คือจะมีการแบ่งกลุ่มนิสิตออกเป็น สอง กลุ่มด้วยกัน ซึ่งแต่ละกลุ่มได้รับ intervention ที่ต่างกัน อย่างนี้จะถือว่าเป็น experimental study เพราะฉะนั้นโครงการประเภทนี้อาจจะไม่ได้รับการพิจารณาแบบยกเว้น แต่จะขยับขึ้นมาอย่างน้อยที่สุดก็น่าจะเป็น expedited review ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ากระบวนการวิจัยที่ผู้วิจัยต้องการดำเนินการกับอาสาสมัครนั้น มีความเสี่ยงมากน้อยเพียงใดต่ออาสาสมัครนั่นเอง และหลายครั้งโครงการทางการศึกษาอาจจะถูกยกระดับขึ้นเป็น full board review ก็ได้ เพราะฉะนั้นหลักการในการที่จะบอกว่าโครงการแต่ละโครงการนี้จะได้รับการพิจารณาแบบไหนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับอาสาสมัครนั่นเอง งานวิจัยประเภทที่สองที่อาจจะถูกพิจารณาแบบยกเว้นได้ เช่น งานวิจัยประเภทประยุกต์วิธีการประเมินการศึกษา ในด้านกระบวนการการรับรู้ การเข้าใจ และการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล การวินิจฉัย สมรรถภาพ ความถนัด หรือผลสัมฤทธิ์หรือผลสำเร็จ งานวิจัยที่มีการสำรวจความคิดเห็นในวงกว้าง การสัมภาษณ์ หรือการเฝ้าสังเกตพฤติกรรม การวิจัยเหล่านี้อาจจะถูกรับพิจารณาแบบยกเว้นได้ ในกรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การเก็บข้อมูลหรือข้อมูลที่ได้จะต้องไม่เกี่ยวข้องหรือบ่งชี้ต่อตัวบุคคล สอง ขั้นตอนที่ได้และผลการศึกษาที่ได้จะต้องไม่เป็นเหตุ ให้อาสาสมัครหรือบุคคลใดต้องได้รับโทษทางอาญา หรือความรับผิดทางแพ่ง หรือทำให้เสียโอกาสในอาชีพหน้าที่การงาน สาม โครงการวิจัยประเภทที่นำผลตรวจที่มีอยู่แล้วมาทำการวิเคราะห์ใหม่ในภาพรวม โดยไม่มีการเชื่อมโยงข้อมูลถึงข้อมูลส่วนบุคคล เช่น โครงการที่ตรวจวิเคราะห์ ผลชิ้นเนื้อไตทางพยาธิวิทยา สิบ ปีย้อนหลังเป็นต้น โครงการประเภทที่สี่ ที่อาจจะได้รับการพิจารณายกเว้น ได้แก่ โครงการที่เกี่ยวข้องกับการเพาะเลี้ยงเชื้อจุลชีพ คือเป็นการใช้เชื้อที่เพาะเลี้ยงไว้ในห้องปฏิบัติการ หรืองานวิจัยที่ใช้ตัวอย่างจุลชีพที่แยกได้จากสิ่งส่งตรวจ โดยที่ไม่เชื่อมโยงถึงตัวบุคคล ห้า โครงการประเภทที่มีการทำการวิจัยในเซลล์ที่มีการซื้อขายเชิงพาณิชย์ หรือเซลล์มนุษย์ที่แยกได้จากห้องปฏิบัติการ แต่ทั้งนี้หากเป็นเซลล์ที่แยกได้จากห้องปฏิบัติการ ผู้วิจัยจะต้องส่งหนังสือที่ได้รับการอนุญาตจากเจ้าของเซลล์นั้นแนบมาด้วย หก ประเภทของโครงการที่เป็นลักษณะของการวิจัย เชิงนโยบายและยุทธศาสตร์ ที่ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการ ตามความเห็นชอบและอนุมัติจากสถาบันนั้น เพื่อแสวงหาแนวทางใหม่ในการปรับเปลี่ยนพัฒนาองค์กร พัฒนาระบบงานให้มีประสิทธิภาพ ยกระดับมาตรฐานขึ้นสู่สากล โดยไม่กระทบต่อข้อมูลส่วนบุคคลและข้อกฎหมาย โครงการประเภทนี้ก็อาจจะถูกได้รับการพิจารณาแบบยกเว้นได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้งานวิจัยประเภท การวิจัยในรสชาติของอาหารผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อที่จะประเมินคุณภาพของอาหารและความพึงพอใจ ของผู้บริโภคในภาพรวม โดยอาหารที่นำมาทดสอบจะต้องปลอดภัยและได้มาตรฐาน ตามข้อกำหนดของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือการเขียน case report หรือเราเรียกว่ารายงานผู้ป่วย ก็อาจจะได้รับการพิจารณาแบบยกเว้นได้เช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้หากเป็นโครงการแม้จะอยู่ในประเภทเหล่านี้ก็ตาม แต่มีการทำการศึกษาใน vulnerable group หรือประชากรกลุ่มเปราะบาง ผู้เรียนจำได้ไหมคะว่ากลุ่มประชากรเปราะบางได้แก่ใครบ้าง ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ เด็กที่ไม่สามารถให้ความยินยอมได้ด้วยตนเอง ผู้ต้องขัง หรือแม้แต่นิสิตนักศึกษาก็อาจจะถือว่าเป็น vulnerable group หากผู้วิจัยเป็นอาจารย์ที่อาจจะมีอิทธิพลต่อนิสิตเหล่านั้นโดยตรง เหล่านี้เราจะถือว่าเป็น vulnerable group ก็คือผู้ที่ไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตนเองอย่างเป็นอิสระในการที่จะเข้าร่วมโครงการวิจัย เหล่านี้ก็จะถือว่าเป็นกลุ่ม vulnerable group หรือประชากรกลุ่มเปราะบาง อย่างน้อย โครงการประเภทที่มีการทำการศึกษาใน vulnerable subject จะถูกรับพิจารณา และแบ่งประเภทโครงการให้อยู่ในประเภทของโครงการ อย่างน้อยที่สุดก็คือการพิจารณาแบบเร่งรัด หรือ expedited review นั่นเอง นอกจากนี้หากเป็นโครงการที่ดำเนินการกับบุคคลสาธารณะ หรือกลุ่มบุคคล ที่จะได้รับการคัดเลือกเข้าสู่ตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับสาธารณะ โครงการวิจัยประเภทนี้ก็ไม่สามารถขอรับรองแบบยกเว้นได้ สำหรับขั้นตอนในการพิจารณาโครงการแบบ Exemption หรือแบบยกเว้นนั้น หลังจากที่ผู้วิจัยส่งเรื่องเข้ามาที่ ไอ อาร์ บี ของสถาบันตนเอง เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจเอกสารและรวบรวมเอกสารเสนอประธาน ไอ อาร์ บี ของสถาบันท่าน จากนั้นประธาน รองประธาน หรือเลขา ก็จะ assign ว่าโครงการนี้ควรจะถูกรับการพิจารณาแบบไหน ระหว่างแบบยกเว้น แบบเร่งรัด หรือต้องเข้า Full Board Review ทั้งนี้หากโครงการนั้นถูก assign ว่าเป็น Exemption Review โครงการของท่านก็อาจจะถูกพิจารณาโดยประธาน รองประธาน หรือเลขาเพียงหนึ่งคน แต่หากประธาน รองประธาน หรือเลขาไม่มีความเชี่ยวชาญในสาขานั้น หรือต้องการความเชี่ยวชาญของกรรมการท่านอื่น ประธาน รองประธาน หรือเลขาก็จะเสนอผู้ที่ทำหน้าที่ทบทวน หรือเราเรียกว่า reviewer ซึ่งในโครงการประเภท Exemption นี้ เราจะใช้ reviewer เพียงหนึ่งท่านเท่านั้น หาก reviewer หนึ่งท่านอ่านแล้วไม่มีข้อแก้ไข ทางสำนักงานก็จะให้เอกสารที่ยืนยันว่าโครงการนี้ได้ผ่านการพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับโครงการประเภท Exemption นี้ สิ่งที่ผู้วิจัยได้กลับไป จะไม่ใช่ Certificate of Approval แต่จะเป็น Certificate of Exemption ก็คือจะได้ใบประกาศที่บอกว่าโครงการนี้ได้รับการพิจารณาแบบยกเว้น สำหรับความแตกต่างของโครงการประเภทนี้ ก็คือเมื่อท่านส่งโครงการและได้รับการพิจารณาแบบยกเว้น และท่านผ่านการพิจารณาแล้ว ท่านไม่ต้องส่งรายงานความก้าวหน้าต่อคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ เพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าท่านได้รับการยกเว้น